สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้เก้งน้อยก็ได้ย่างลิ้นครับผม เป็นเนื้องัว นี่ สีคล้ำๆ นี่คือเก้งน้อยหมักใส่น้ำตาลนำครับ เพิ่นก็เลยเคลือบเป็นสีอย่างนี้ มันจริงๆ มันพอดีกินเลยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก้งน้อยสิเอาส่วนนุ่มเลย แล่ส่วนนุ่มๆ นี่ก่อนเลย โอ้ โต๊ะก็อยากสูงแหน่จักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดู เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เบิ่งแหน่ นุ่มๆ ใส่เด้ สุดยอดเลย ของแซ่บของนัวมันก็ต้องแนวนี้แหละครับ ย่างลิ้น โอ้ย เอาไว้ก่อน ทีเด็ดเก้งน้อยก็ได้อันนี้มานำครับ เป็นแจ่วขี้เพี้ยครับ แจ่วสด เก้งน้อยเฮ็ดแบบสดมา มาเด้อ มาแซ่บๆ นำเก้งน้อย โอ้ เหงื่อแตกออกครับบาดนี้ <laughs> นุ่มแท้ๆ เลยครับนี่ ลิ้นนี่ หม่องนี้เพิ่นนี่ บ่อนกกนี่ แซ่บ นุ่ม โอ้ย สดสด นี่ต้องแบบนี้ ปาด แซ่บ นี่นะ โอ้ย ตัวนี้ครับ ฮ้อน <laughs> สด แซ่บอีหลี โตเก้งน้อยแบบอยากสูงแหน่จักหน่อยครับ นุ่ม ชุ่มฉ่ำ ย่างแบบแห้งๆ แห้งๆ จักหน่อย ชุ่มฉ่ำบัดนี้ครับ กินมันสิพอดีเลย ซดนั่นนี่มันสะใจแท้ๆ เลย โอ้ย แซ่บ เฮากินบ่อนนุ่มๆ ดีกว่า บ่อนจุยซี่ ฉ่ำๆ โอ้โห โอ้โห ฮ้อน เอา พ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็อยู่แล้วนะครับผม อ้าว ได้แนวแซ่บๆ ครับ มาสู่พี่ต้อนน้อง ให้ได้คิดอยากนำเก้งน้อยครับผม เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว จั่งมาพ้อกันใหม่ครับ กับเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ